เมื่อวานฉันเห็นน้องคนหนึ่งใน TikTok แล้วน้องก็เสียใจมากเพราะว่าอยู่ๆ Dyson น้องก็มีไอเนี้ยหลุดออกมา จริงๆแล้วว่ามันถอดล้างได้นะ เธอไม่ต้องเสียใจไม่ใช่ born but with me จ้ะเขาดีไซน์มาให้เธอถอดล้างทำความสะอาดสิโซนนี้ you ก็ล้างซะ แล้วเวลา you ใส่ใช่ไหม โอ้ยผิดข้าง เวลา you ใส่ you ก็แค่คลิปกลับไปจุ้งแค่นั้นเอง มันไม่ได้ born ไม่ได้เกิดจากกระเทยอย่าเพิ่งร้องไห้ <laughs> ติ้ง อุ้ยอ้าวเกิดแต่กับฉันแล้วล่ะ ติ้ง แล้วอันนี้นะ เห็นสังเกตว่ามันมีให้ถอดใช่ไหม ถอดออกได้ด้วยนะคะเธอชึ้งเธอก็เอาอะไรล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่าแล้วเธอก็ใส่กลับเข้าไป Now you know.